ร่ายกวีนิยามของความเงิบ ผู้ฉลาดปราดเปรื่องในเรื่องเงิบ ยกให้เกิบเงิบหมดเรื่องกฎหมาย ถ้ากังขาว่าเกิบเงิบยังไง เลยเขียนไว้ให้ท่านลองอ่านดู เงิบรับงานสู้คดีรุกที่ป่า เขตนาคาปาริจิตสถิตอยู่ กลับไม่คัดสอคอมาต่อสู้ เหมือนไม่รู้เงื่อนไขอะไรเลย กระถินป่าหนึ่งต้นที่โดนตัด ยังเมาหมัดกลับมาหน้าตาเฉย ทิ้งแต้มต่อสอคอหนึ่งไม่พึ่งเลย จึงโดนเสยปลายคางเสียปางตาย คดีไม้ไหลลอยยังถอยร่น ไม่เคยค้นตีแผ่แง่กฎหมาย ดีที่ศาลท่านเห็นไม่เป็นภัย วางโทษไว้ไม่หนักแค่ภาคทัณฑ์ เรื่องลูบหลังนักข่าวที่เราทราบ ยังแพ้ยับกลับมาจนหน้าขัน ลุงนอนแผ่แพ้พ่ายทุกรายการ โดนปรับอานตัวเบากระเป๋าแบน ด้านคดีกล่องดำยิ่งงามไส้ เงียบหายไปเป็นปีเหมือนมีแผน พอโดนถามทำดิ้นเหมือนกินแตน ขู่จะแบน เอฟ ซี ที่ถามทวง เงิบจนหนำทำคดีสปี้ป่น เงิบเสียจนแซงควายไปหลายช่วง ทุกคดีที่พ่ายมิใช่ดวง เป็นผลพวงความมั่วของตัวมัน พอเงิบนึกคำนวณอย่างท่วนที ว่า เอฟ ซี ที่เหลือไม่เชื่อมั่น เพราะยอดวิวหดหายไปหลายพัน ยิ่งนับวันไม่เด่นเหมือนเช่นเคย เงิบตรองดูอยู่ไปคงไม่รุ่ง เลยกระทุ้งลุงป้าหน้าตาเฉย เห็นยอดวิวผลิดอกจนงอกเงย เงิบยิ่งเผยความบ้าจนน่ากลัว กลุ่มคนบ้ามาบิ้วจนวิวพุ่ง ล้วนเกลียดลุงชิงชังจนฝังหัว นั่งตาลอยคล้อยตามในความมั่ว รับใส่หัวยกเว้นที่เป็นจริง พูดชี้นำความคิดที่ผิดเพี้ยน แล้วร้องเรียนเป็นชุดไม่หยุดนิ่ง แต่ละเรื่องที่จัดมาพาดพิง ไม่มีจริงอยู่ในกฎหมายเลย เช่นนำหมายมาอ่านแล้วขานว่า มีคนถือขันห้าเข้ามาเอ่ย ถูกอุทธรณ์ย้อนความเป็นจำเลย ไม่เมินเฉยช่วยเขาเพื่อเอาบุญ ไม่กี่วันผ่านมาก็หน้าแตก แทบจะแทรกแผ่นดินให้สิ้นสูญ เมื่อทนายรุ่นพี่ได้ชี้มูล บอกว่าคุณไปนาไม่น่าโดน พอรุ่นใหญ่เห็นศาลก็ขานเอ่ย ว่าจำเลยทั้งสองไม่ต้องสน อัยการท่านมุ่งที่ลุงพล อีกสองคนผลผิดไม่ติดใจ เงือบเหงื่อไหลไปทั่วทั้งหัวล้าน หยิบเอาสารมาเล็งแล้วเพ่งใหม่ พอตีความตามเขาจนเข้าใจ ก็อับอายไปทั่วทั้งหัวเมือง จนคนเขากล่าวขวัญว่ามันป่วย ไอ้ทนวยรายนี้สติเฟื่อง ถ้ามีใครไปจ้างคงคางเหลือง แถมสิ้นเปลืองใช่แค่จะแพ้ความ เงิบต่อไปไม่หยุดจนสุดต้าน บุกหน่วยงานเดินสายไปไถ่ถาม ใช้มุกเก่าเซ้าซี้เพื่อชี้นำ ให้ตอบคำตามแต่ในแง่ตน พูดกระทบกระเทียบและเหยียบซ้ำ เพื่อสร้างความตื่นเต้นไม่เน้นผล แค่เติมความสะใจให้ไพร่พล หวังส่งผลทางจิตวิทยา หน่วยงานรัฐรู้ทันที่มันจ้อ แกล้งเอออไปงั้นไม่สรรหา ให้ความรู้ผู้ถามตามตำรา เหมือนถามมาตอบไปไม่ใหญ่ดี ยังมือเติบเงือบต่อไม่รอช้า ประมาณว่าปราดเปรื่องในเรื่องที่สคหนึ่งที่ดินทำกินนี้ มิได้มีไว้ให้ซื้อขายกัน เงือบจนบ้าหาใครผู้ใดสู้ เราผู้รู้ตัวงอหัวร่อลั่น สคหนึ่งใครๆก็ขายกัน แต่เงิบนั้นยังงังไม่ส่างซา ประกาศว่าจะขอเขาต่อต้าน เพราะถิ่นฐานตรงนี้เป็นที่ป่า ครั้นรุ่นพี่อธิบายกลับส่ายหน้า แถมยังด่า ลงเร็งไม่เกรงใจ พอที่ดินนำหลักมาปักตอก เหมือนมีหอกตอกอกมันโป๊กใหญ่ ถ้าเขารับโฉนดตามกฎหมาย กูจะวางหน้าไว้ ที่ไหนดี ถึงตอนนั้น รายได้คงหายเกลี้ยง ใครจะเสี่ยงจ้างมาทำหน้าที่ พาเดินเบียดเฉียดคุกทุกคดี แถมอัปรีตีแผ่ แฉลูกความ แม้มวลมิตรคิดดูคงรู้ได้ ว่าผู้ใดก้าวย่างในทางต่ำ ถ้าความชั่วคือหอกที่ตอกย้ำ เตรียมรับกรรมทำใจ ไว้ได้เลย ขอบคุณบทความจากอาจารย์โซดาน้ำ